ในปัจจุบันนั้นนะคะพบว่ามีผู้เป็นโรคสมองเสื่อมกันมากขึ้นในอนาคตถ้าหากว่าเราไม่ป้องกันเสียตั้งแต่เนิ่นๆในวันนี้แล้วคุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสในการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ค่ะ จากการรวบรวมข้อมูลหนังสือหลายๆเล่มนั้นนะคะพบว่ามีบทความของรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์เมืองไพศาลจากภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลมีข้อแนะนำในการปรับตัวปรับใจป้องกันภาวะสมองเสื่อมในทุกช่วงวัยข้อแนะนำของคุณหมอนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อค่ะข้อที่หนึ่งนะคะออกกำลังกายชนิดแอโรบิกอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นเดินเร็ววิ่งว่ายน้ำครั้งละประมาณ สี่สิบ นาทีสัปดาห์ละ สาม ครั้งเนื่องจากมีการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยเพิ่มสมรรถภาพสมองรวมถึงลดการเกิดภาวะสมองเสื่อมในวัยสูงอายุได้ข้อที่สองค่ะปรับอาหารหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์และไขมันทรานส์ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือดปัจจัยสำคัญที่เร่งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในผู้ป่วยจำนวนมากข้อที่สามค่ะนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอคือหลับสนิทหลับลึกอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันและผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับควรพบแพทย์เพื่อป้องกันภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะนอนหลับข้อที่สี่ค่ะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อกระตุ้นการคิดอ่านความจำประมาณวันละครึ่งชั่วโมงสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ครั้งควรเป็นกิจกรรมที่ชื่นชอบทำแล้วเพลิดเพลินข้อที่ห้าสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยการพูดคุยอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่หกค่ะก็ทำจิตใจให้เบิกบานไม่เครียดไม่เศร้าหมองแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันอาจจะทำให้คุณนั้นเครียดเศร้าหมองได้แต่เราก็ต้องพยายามนะคะไม่สร้างความเครียดให้ตัวเองไม่สร้างความเศร้าหมองให้กับตัวเรานะคะข้อที่เจ็ดค่ะควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เกินมาตรฐาน เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดสมองเสื่อมในอนาคตกินน้อยๆนะคะแล้วก็พยายามควบคุมน้ำหนักของเราค่ะ ข้อที่แปดข้อนี้สำคัญนะคะไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่จะว่าไปแล้วทุกๆข้อมีส่วนสำคัญทั้งนั้นนะคะแต่ว่าการไม่ดื่มเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่เนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะในส่วนข้อที่เก้าค่ะตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีหากพบโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะอย่าละเลยคำสั่ง ข้อควรปฏิบัติตามที่แพทย์บอกนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่กดการทำงานของสมอง ที่จะทำให้คุณนั้นง่วงซึม และก็อาจทำให้เกิดอาการสับสนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะอันตรายมากเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้บ่อยๆค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุที่ศีรษะค่ะ โดยเฉพาะการหกล้มในผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหานะคะ เพราะว่า ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วนะคะ เวลาเดินเนี่ยอาจจะมีการหกล้มทำให้บาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นผู้ดูแลก็ควรที่จะระมัดระวังรวมไปถึงตัวของผู้สูงอายุด้วยนะคะ ก็ควรที่จะต้องระมัดระวังในการที่จะหกล้มด้วยค่ะ มาเริ่มดูแลตัวเองและคนที่คุณรักให้ห่างไกลจากโรคการเสียตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ